สวัสดีครับต้อนรับสู่ธุรกิจปลากระพงขาวนะครับ ตอนนี้ก็พาทุกท่านมาดูพันธุ์ปลากระพงขาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แข็งแรงมากนะครับอันนี้เราเพิ่งขึ้นจากบ่อนะครับ มาสู่บ่อปูนนะครับเพื่อจะเขาเรียกว่าเพื่อจะปรับน้ำให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ ให้วิตามินนะครับเสริมหน่อยนะครับจะได้แข็งแรงนะครับ ส่งให้ถึงลูกค้าแล้วรับรองว่ารอด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ฝากไว้ครับท่านใดมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานะครับปลากระพงอันนี้ไซส์สองนิ้วนะครับ เรามีสองนิ้วครึ่งสามนิ้วสี่นิ้วนะครับแล้วแต่ว่าคุณลูกค้าต้องการเบอร์ไหนก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันนะครับ กับทางเพชรนะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์กันชัดๆนะครับศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้านะครับ ฝากไว้เลยครับสายพันธุ์ปลาแท้นะครับมีคุณภาพแข็งแรงนะครับเลี้ยงง่ายโตไว ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ อันนี้เราขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับอ่าเรียกว่าต้องมีการให้วิตามินกันก่อนหนึ่งวันนะครับ เสริมสร้างกระดูกแล้วก็เกล็ดนะครับ ก่อนที่จะส่งให้กับคุณลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ จองไว้ประมาณสักสามสี่หมื่นได้ครับรอบนี้ ส่งไว้ก่อนนะครับ ออเดอร์ใหญ่ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับยังรอปลาชุดใหญ่อยู่นะครับขออนุญาตส่งปลาชุดเล็กก่อนแล้วกันนะครับ ปลาสามปลาสี่ต้องเอาไว้นู่นครับช่วงประมาณปลายเดือนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อทางเพจได้โดยตรงนะครับกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้า นะครับ อันนี้ขนาดสองนิ้วนะครับ สวยมากนะครับสังเกตจากตัวปลาเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ปลาจะต้องไม่มีแผลนะครับและตัวต้องออกขาวๆใสๆนี่แหละ ดูนะครับสันสันหลังหน้านะครับกำลังเขาเรียกว่ากำลังพร้อมจะโตนะครับ อ่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครมีความสนใจก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ ไม่เป็นบ่อเลี้ยงนะครับบ่อธรรมชาตินะครับก็สามารถลงได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่จะไปเลี้ยงอาหารเม็ดก็พร้อมนะครับเพราะของเราเนี่ยจะส่งให้กับทางฟาร์มที่เลี้ยงอาหารเม็ดอยู่แล้วนะครับ ก็เราพร้อมทุกอย่างครับเลี้ยงเหยื่อสดเลี้ยงอาหารเม็ดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะครับ ฟาร์มอยู่ที่สมุทรสงครามนี่เองครับ ก็ขอละแวกนี้แล้วกันนะครับอยู่ใกล้ๆกันมาดูกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ